สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เน็ตอาสาออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแปลงข้อความที่เป็นกระดาษ ให้เป็นดิจิทัลนะครับสำหรับการแก้ไขในคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือนั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องมือหรือแอปพลิเคชันที่เราใช้นะครับเรียกได้ว่าน่าจะมีติดเครื่องกันทุกเครื่องนะครับสำหรับระบบปฏิบัติการที่เป็น Android นะครับ ก็คือการใช้ Google Assistant นั่นเอง เราจะใช้ฟีเจอร์ของ Google Assistant นะครับ ที่เรียกว่า Google Lens ก็คือการค้นหาข้อมูลโดยอาศัยกล้องถ่ายภาพมือถือของเรานั่นเองนะครับ โดยในมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ จะสามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่ไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติม ครับสำหรับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ การเรียกใช้ Google Assistant นั่นเอง โดยการกดปุ่มกลางค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วจะมีหน้าต่างขึ้นมา ให้เราเลือกไปที่รูปที่มีสัญลักษณ์คล้ายๆกับกล้องนะครับ ที่อยู่ข้างๆบริเวณรูปไมโครโฟนนะครับ กดเข้าไปก็จะแสดงกล้องขึ้นมา ให้เราเลือกแถบเมนูที่สองนะครับ ที่เป็นรูปเอกสารขึ้นว่าข้อความนั่นเอง เสร็จแล้วให้เราเอากล้องเนี่ยครับไปถ่ายบริเวณเอกสารที่เราต้องการ และกดหนึ่งทีนะครับ ก็จะขึ้นเป็นข้อความขึ้นมาในรูปภาพนี้นะครับ จะมีแถบที่ทาง Google เนี่ยทำการสแกนเรียบร้อยแล้ว โดยบริเวณแถบที่ทำการไฮไลท์นะครับ เราสามารถเลือกเป็นคำได้เพื่อที่จะค้นหาข้อมูลผ่าน Google ได้เลยโดยตรงเลยนะครับ นี้อำนวยความสะดวกอย่างมากครับหรือเราจะเลือกฟังเป็นข้อความเสียงก็ได้นะครับ ให้เรากดที่ฟังทั้งหมดนะครับ
สรุปสาระสำคัญของพรบ
ทาง Google เนี่ยก็จะ
ส่งเสริมการพัฒนาและคุ้มครองสถาบันครอบครัวพศ
ทำการอ่านข้อความที่ทำการไฮไลท์เนี่ยให้เราฟังนะครับเป็นคำๆเลย
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดอกจันหมวดสองคณะกรรมการดอกจันกำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์ครอบครัวแห่งชาติและกำหนดองค์ประกอบของคณะกรรมก
อย่างตัวอย่างตามนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการให้หยุดเนี่ยให้เราเลือกมาที่ หยุดชั่วคราวนะครับ ส่วนประเด็นหลักที่เราต้องการครับ ก็คือการเลือกข้อความที่เป็นเอกสารเนี่ยแปลงให้เป็นดิจิทัลนะครับ เพื่อที่เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกพื้นที่ว่างนะครับ ที่ไม่มีไฮไลท์นะครับ เพื่อที่จะทำการยกเลิกการเลือกคำ เสร็จแล้วให้เราเลือกไปที่เลือกทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นการไฮไลท์ข้อความที่เราอยากจะทำการคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วให้กดคัดลอกข้อความหนึ่งครั้งครับ เมื่อคัดลอกข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดแอป หรือว่าตัวเอกสารต่างๆนะครับ ที่เราต้องการเอาไปวางเนี่ย ให้เราเข้าไปได้เลยนะครับ ในที่นี้เราจะลองวางใน Google Doc นะครับ ก็ให้เข้าไปที่เอกสารนั่นเอง ก็จะขึ้นเป็นแอปพลิเคชัน Google Doc ขึ้นมานะครับ ให้เรากดที่บวกนะครับ บริเวณมุมขวาล่าง เสร็จแล้วให้เลือกเอกสารใหม่ครับ เรียบร้อยแล้วให้เราทำการนำนิ้วเนี่ยไปแตะบนพื้นที่ว่างค้างไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาให้เราเลือกวาง เรียบร้อยแล้วครับ ข้อความที่เราต้องการจากกระดาษเอกสารต่างๆ ก็จะถูกแปลงมาเป็นข้อความที่เป็นดิจิทัลนะครับ ทำให้เราสามารถแก้ไขหรือว่าตรวจสอบข้อมูลต่างๆได้ ซึ่งฟีเจอร์การแก้ไขไฮไลท์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นฟีเจอร์ของทาง Google Doc นะครับ หรือว่าเอกสารนั่นเอง โดยในข้อความที่ถูกแปลงมานะครับ จะมีข้อความที่ผิดพลาดบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เราต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ข้อความที่เราต้องการเนี่ยถูกต้องสมบูรณ์นะครับ ไม่มีข้อผิดพลาด เมื่อเราทำการแก้ไขข้อมูลหรืออะไรคร่าวๆแล้วนะครับ เราสามารถเซฟได้เลยโดยการกดที่เครื่องหมายถูกด้านบนนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการแปลงข้อความจากกระดาษมาเป็นดิจิทัลนะครับ โดยการใช้งานผ่าน Google Lens นะครับผม